ประกอบการจังหวัดสงขลาและใกล้เคียงกว่า หกสิบ แห่งค่ะ ร่วมกิจกรรมงานวันนัดพบแรงงานจังหวัดสงขลานำตำแหน่งงานว่างนะคะกว่า หนึ่งพัน อัตราให้ผู้ที่ต้องการหางานหรือว่าเปลี่ยนงานมีโอกาสพูดคุยและสัมภาษณ์งานโดยตรงค่ะ การจัดงานวันนัดพบแรงงานจังหวัดสงขลาวันนี้นะคะที่ศูนย์ประชุมนานาชาติมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาปรากฏว่าได้รับความสนใจจากนักศึกษาจบใหม่ประชาชนผู้ว่างงานรวมทั้งผู้ที่อยากเปลี่ยนงานหรือแม้แต่กลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการต่างให้ความสนใจแห่กันมาลงทะเบียนเพื่อสมัครงานกันเป็นจำนวนมากทำให้โต๊ะเก้าอี้ที่เตรียมไว้นะคะสำหรับกรอกข้อมูลเบื้องต้นมีไม่เพียงพอบางรายนะคะถึงกับนั่งลงกับพื้นเพื่อกรอกใบสมัครในขั้นเบื้องต้นค่ะ
นางสาวฮามิดะมะแอนนักศึกษาจบใหม่ที่เข้าร่วมสมัครงานเปิดเผยว่าช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับยอมรับว่าหางานได้ยากมากประกอบกับสถานการณ์สถานประกอบการหลายแห่งเนี่ยจำกัดกรอบการรับสมัครงานเนี่ยมากขึ้นทำให้ขาดโอกาสในการเข้าทดสอบหรือเข้าสมัครงานซึ่งการที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดงานวันนัดพบแรงงานและรวบรวมเอาบริษัทที่ต้องการรับสมัครงานมารวมไว้ในที่เดียวกันเช่นนี้ข้อดีคือทำให้สามารถทราบอัตราการว่างในบริษัทอื่นๆที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอีกทั้งยังทำให้เกิดการเปิดใจดูตำแหน่งงานอื่นๆประกอบการตัดสินใจได้มากขึ้นอีกด้วยครับ
สดๆเลยนะครับ
หางานยากมากเลยค่ะกว่าจะเรียกกว่าจะพิจารณาเพราะว่าบางบริษัทก็เป็นการคัดพนักงานออกอะไรแบบนี้ค่ะมันก็เลยแบบ
เดี๋ยวขอนำเรียนท่าน ประธานไป ผ่านผู้สมัครงานนะครับเผื่อท่านอยากที่จะให้กำลังใจนะครับน้องๆที่กำลังรอการสัมภาษณ์งานในครั้งนี้อยู่นะครับ
คนว่างงานเยอะมันก็เลยแบบ หางานยากนิดหน่อยอะ ทำให้เราแบบเหมือนกับว่าเราสามารถเลือกงานได้ว่าเออเราอยากทำงานอะไรเกี่ยวกับอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ มันเลือกได้หลายที่แล้วก็หลายแห่งด้วยค่ะ มันเป็นการเปิดใจให้กับเราด้วยค่ะ
การจัดงานวันนัดพบแรงงานจังหวัดสงขลานะคะเกิดจากความร่วมมือระหว่างสำนักงานจัดหางานจังหวัดสงขลาและมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้บริการจัดหางานแก่ประชาชนที่ต้องการหางานทำต้องการเปลี่ยนงานรวมทั้งผู้จบการศึกษาใหม่ได้มีงานที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถมีรายได้ที่มั่นคงสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นและเป็นการอำนวยความสะดวกให้นายจ้างสถานประกอบการได้มีโอกาสพูดคุยและสัมภาษณ์กันโดยตรงค่ะ
โดยการจัดงานครั้งนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการในจังหวัดสงขลาและใกล้เคียงจำนวน หกสิบห้า แห่งครับมีตำแหน่งงานว่างเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบสอง ตำแหน่ง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด อัตราครับในประเภทของกิจการที่หลากหลายนอกจากนี้ยังเปิดให้โอกาสให้กับกลุ่มพิเศษทั้งผู้พิการผู้สูงอายุลงทะเบียนเพื่อสมัครงานตำแหน่งที่เหมาะสมรวมทั้งการลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ไปทำงานในต่างประเทศด้วยครับ
ในการสวมใส่ผ้าไทยตามสโลแกนที่ว่าผ้าไทยใส่
กลุ่มวันนี้เราตั้งบูธเลยนะคะเป็นกลุ่มคนพิเศษ กลุ่มคนพิเศษเนี่ยเราก็จะมีน้องๆคนพิการที่เราจ้างเข้ามานะคะดูแลคนพิการ เราก็จะมียอดอยู่ว่าการหางานให้เขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เรามีเจ้าหน้าที่ให้บริการด้านนี้โดยเฉพาะคนสูงอายุก็เช่นกันค่ะ เรามีทั้งการฝึกอาชีพ แล้วก็มีการหางานทำให้เราก็ตั้งกลุ่มไลน์แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลท่านสูงอายุโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญนะคะ เชิญชวนให้หลายๆคนเนี่ยเข้ามาที่ศูนย์จัดหางาน แล้วก็มาเข้าในกลุ่มต่างๆ เพื่อจะได้ ให้มีเจ้าหน้าที่ในแต่ละกลุ่มในการดูแลแต่ละกลุ่มไปอะค่ะ
โอกาสนี้นะคะนางสุริยพันธ์ณสงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลายังได้ร่วมกิจกรรมไลฟ์สดเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้บายจัดหางานด้วยการร่วมจำหน่ายผ้าปาเต๊ะท้องถิ่นนะคะเริ่มต้นที่ หกสิบเก้า บาทผ่านไลฟ์สดของสำนักงานจัดหางานอีกด้วยแม้การจัดงานวันนัดพบแรงงานจังหวัดสงขลาจะจัดขึ้นเพียงวันเดียวแต่หากผู้สนใจต้องการตรวจสอบอัตราการว่างงานนะคะหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อได้ที่ศูนย์จัดหางานสาขาหาดใหญ่นะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม สี่ ศูนย์ แปด เก้า หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด แปด ห้า เก้า สี่ ห้า นะคะก็ติดต่อกันได้แล้วก็ป้องกันในเรื่องของการถูกหลอกไปทำงานด้วยโดยเฉพาะไปทำงานต่างประเทศถ้าผ่านตรงนี้การันตีได้นะคะ
ครับ อืม ครับ